ไอจี้แม่งยังพอชินสเต็ปแต่แบบแว่นนี่คือตามไม่ทันจริงๆอ่ะแม่งแค่โยกทีเดียวคือหายไปเลย
โว้นี่เขาก็มาเล่นแบบขำๆกันนะเขาก็ไม่ได้แบบอะไรเขาอยากเล่นแบบ อยากเล่นตัวที่อยากเล่นนะไอ้เหี้ย
ไปกดมาดิ
นี่จัดไปครับมันๆจัดไป สองตีไว้เจอกันทั้งวันเหี้ย <laughs> จนกูเบื่อเนี่ย อุ้ยครั้งนี้เล่นสองซีว่ะ
ไปกด
โคตรเอา
ไปกดซับช่องได้ปะ หา follower เพิ่มมา
อ๋อนึกว่าเล่น <laughs> นึกว่าเล่นสองซี ครับผม
มาแกล้งๆเผื่อรู้เขาว่าเข้ามาใกล้
เนี่ยเขา แม่งเขานิสัยเหมือนผมเลยอะ <laughs> คือผมว่าเป็นคนแบบนี้เลยเว้ยเวลาผมกดเดี่ยวแล้วผมแบบมีโอกาสได้สื่อสารอะผมมักจะพิมพ์แบบบอกว่า ถ้าผมไม่ได้เล่นซีผมก็จะบอกซีว่าซีเดาในให้ได้ไหมถ้าเกิดเจอแบบตัวนอกที่มันทำได้แบบหลายจังหวะ ผมก็จะถามซีว่าซีครับแบบเดาในให้เลยได้ไหมอะไรเงี้ยคือถ้าซีเขาสามารถเดาในได้สักจังหวะสองจังหวะอย่างเงี้ย แล้วเราเก็บบอลได้ครับแม่งจะเป็นอะไรที่แบบมันจะพลิกเกมเปลี่ยนเกมได้เลยนะครับแค่จังหวะเดาถูกแค่แบบบางทีแค่ครั้งเดียวในเกมเดียวอ่ะมันพอเลยนะครับเพราะฉะนั้นแบบเล่นซีบางทีเดาบ้างนะครับเดาบ้าง ไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่นะการเดาเนี่ยผมบอกให้
อ้าว
เฮ้ยโอ้โหยืนใกล้ขนาดนั้น
เออก็กดป้องกันแล้ว
เกม ไม่เขาอะตบใกล้จะตาย เมื่อกี้
กูด้วย สวยมาก
อุ้ยต้องตบหน่อยวะ
เออกูก็พยายามแล้วเมื่อกี้ไอ้สัส
เออเออเออ เมื่อกี้กูเดาว่ามึงจะแบบตบตรงนั้นไปเลย
อะไรเงี้ย
อะไรท่านี้มันจ้วงไม่ได้เพื่อน
ไกลเลย โอเค
เข้าแล้วรอบนี้เขาเอารูนสามมาเขารู้แล้วว่ามึงไม่ตบ
มามา
เขารู้แล้วว่ามึงรบกวนอย่างเดียว
กูขึ้นไม่ทันเหรอเนี่ยอ่า มันโยกเวทีเดียวหายเลย มันตามยังไงวะ
ตบเฟดไปเลยมึง
เขาปรับแผนว่ะ
มึงตบเฟดไปเลยเดี๋ยวกูตามข้างๆให้
อืม
เออเออตบอืมทัน
เขาแก้เกมว่ะ
ระวัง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 
เออเฮียกูไม่ได้ดึงมิจี้ไปให้เมื่อกี้
ยิง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้วดีแล้ว มึงยืนไอ้นี่ไปหน่อยถ้าเมื่อกี้ยืนติดเส้นคือดี
ไวชิบหาย ทำไมกูถึงไม่ ไม่ steal รู้เขาว่าวะเมื่อกี้
นั่นน่ะสิ มันเพราะเหตุใด สัน
โอ้
เฮ้ย
สัตว์ใจร้อน
ใจร้อนใจร้อน
จังหวะแม่งฆ่ากันนิดเดียวเองแม่งเอ้ย แต่ของ
ว้าว เหมือนจะโดดถูกจังหวะแล้วนะแม่งไม่ติดเฮียบั๊กมั้งบั๊กเกมไอสัตว์ แค่นี้พวกกูจะเล่นยากจะตายห่าอยู่แล้วเฮียยังจะ ยังจะมีบั๊ก มาให้เพื่อนกูตบไม่โดนอีก ไปนู่นเลยสัน กูตามเฟสให้ดีกว่ามึงตามข้างๆได้ปะอุ้ยเอ้ยเกือบไม่ทัน
โอ้
สวยครับ
โอเค
มากูมีอันติกูมีอันติเอ้ยอย่าเดินห่างอย่าเดินห่างโอเคมา กูตามเฟสให้นะกูตามเฟสให้นะ เฮ้ยช่วยหน่อยอ๋ออ๋อ
มึงยังติดเลยเอากูเอาอะไรไปรอดไอ้เหี้ย โอ้ระยะบอกกูเขาว่าแม่งเอาแน่เอานอนไม่ได้แล้ววะ โอ้กูชนอะไร
เฮ้ยมึงช่วยหน่อยไอ้เหี้ย
เออ ไปลอย
ปล่อยครับโอ้ย
ได้
สวยมาก กูกันเฟสให้ เล่นลิ้นเล่นลิ้นโดนเล่นลิ้น
เออไอ้เหี้ยมิจี้แม่งทำกูรวนจัดๆเลยเกมนี้
ไอ้เหี้ยปล่อยเฉยกู
เฮ้ย ได้ว่ะ
ไอ้เหี้ยมึง steal ได้ทีเดียวเราพลิกเกมแล้วเนี่ยแต่จังหวะเนี้ยจะทำแต้มยังไงก่อน
ทำแบบเดิม
เอาดิปิดตาซูเปอร์แมนโอ้
โอเค
อ๋อไอ้สัตว์เอ้ย เอาเค
เออสองแต้มไม่เข้าไอ้เหี้ย ใช่ อ๋อ
กูกันเฟดเองอย่าลืมอย่าลืม
เอ็มมิจี้แม่ง
ขอโทษเลยครับ
ระวังมันหัวทิ่มอยู่ สวยมาก
กูเมนติสัน เข้าทันปะเฮียกูมัวแต่เหม่อกูแบบกูกันเฟดมิจจี้แล้วไง
อ่าดีละ
มากูเมนติเอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
โอ้ย เก้าจุดแม่งน่ากลัว
เออ ตึงเกิน
ไอ้สัตว์มัวแต่หาทางรับมือมิจจี้เหี้ยรู้แค่ว่าแม่งหมุนไปหมุนมา
เออไอ้เหี้ยหมุนอยู่ข้างๆมึงอะกูเอ๊ะทำไมมึงไม่จ้วงวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูระแวงมิจจี้จัดๆเลยแม่งแบบ
ไอ้เหี้ยกูกันเฟดให้เต็มที่เลยรอมันออกข้างๆไม่เจอทีมอื่นเลยเหรอวะ
แม่งเปลี่ยนวิธีเล่นแล้วแม่งไอ้นี่มาก ไม่มีไม่มีทีมอื่น นี่เราเราได้จดสถิติไหม
จดจดเราเราชนะสามชนะสามน่าจะแพ้สามเหมือนกันมั้งหรือว่าแพ้สองแพ้สองชนะสาม มากี่อ๋อ
เวฮุสะ
ไม่มึงเอาไอ้นี่ไป ไปดึงให้กู
เฮ้ย
ดีแล้วนั่นแหละ แล้วแล้วกูก็จะแดดได้เหมือนเดิมเขาก็จะโฮวงข้างนอกมึงแล้วก็แม่นป้าก็จะได้ยิงเหมือนเดิม เอาว่ะเขาเนี่ยเขาเอาจริงแล้วเห็นป่ะเขาก็รู้แล้วว่ามึง เนี่ยพอหลายตาเข้าเขาเริ่มรู้แล้วว่ามึงกันแว่นไม่ได้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูตามกูกูช่วยข้างนอกแบบเนี้ย
มันมาร์กมึงด้วยแหละแว่นอะ
เข้าไปวะ อ๋อเออใช่ใช่
ไม่ ไอ้นี่
ก็ดีแล้วนี่ สบายเลยมึงต้องช่วยข้างๆกูเด้อ อย่าปล่อยเด้อ
กูเผลอๆขาหักตั้งแต่มากี่แล้วไอ้สัส
เนี่ยมึงดูดิเขาเอาจริงแล้วเนี่ยตอนแรกเขาเอาเล่นน่ะเขาเอาเขาเอา
มากี่ไม่ชอบมากันคน
เขาเอามิจจี้มาแบบ แกล้งเราขำๆอ่ะเนี่ย เอาจริงนะเนี่ยเอาแก่งสองมาตบเราเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้
โอ้ยชนะได้ไงอ่ะก็แพ้ทุกรอบไม่ใช่เหรอ โอ้ยไกลไป
กู
โอ้โหเชื่อ
เออกูมันยืนทับลาย โอเคเอาเปล่าพลัง
อุ้ย เกือบว่ะ
แม่ง รออยู่เลย
โหแต่ท่านี้เล่นไม่ได้นี่เนี่ยเพราะว่ามีอันเดี๋ยวอันติมากิมาทำท่านี้ไม่ได้นะมันโดนตบ โอ้
อ๋อไกลไปเหรอ
ย
กูว่าแล้วไม่ต้องเล่นในสัตว์อุตส่าห์เข้าไป เบียดให้ โอ้ไม่ช่วยอะไรเลย
โอ้มึงล้มอีกแล้วว่าเราล้มขวางกูด้วย
ล้ม
ไอ้เชี่ย
<laughs> ยังมากี่เวลาเห็นสเต็ปไม่น่าแบบ น่ารำคาญชิบหาย ดูเร็วมันจะมาหมุนอยู่แถวๆนี้ ซูเปอร์แมนอีกแล้วไอ้เหี้ย
อันนี้มันเป็นทริคนะเว้ยมันเล่นใกล้ๆเนี่ยกูตบยากนะเว้ย
อืม
เพราะว่ามันจะขวางกูเว้ย สวยซัน
กู พยายามเข้าไปกันแม่งแล้วไปช่วยแว่นอีก
สวยมาก มึงฝั่งนู้นเด้อกูลึกเด้อ
อ้า
<laughs> ดีแล้วพยายามหลบสามอ่ะก็ไม่ ไม่ได้น่าเกลียด <laughs> ไอ้สัส
อะไรก็เล่นไม่ง่ายหรอกครับ
มึงกันฝั่งนู้นไว้นะฝั่งนู้นไว้นะ เข้าว่ะ
ก็เล่นไม่ง่ายหรอกครับ
เข้าเข้าเข้ากูรู้เลย
เออเหี้ยตัวกูยังติดมากีอยู่เลย
อืม
เอาอีกแล้วอ่ะ <laughs> กูต้องเว้นระยะห่างเท่าไหร่แม่งถึงจะไม่โดดแบบนี้วะ
กูฝั่งนี้นะ สวยมากซัน
ไอ้เหี้ยเป็นซูเปอร์แมนทุกช็อต
เขาไม่ถึงอือหือ
เออแล้วไม่เป็นไอแว่นด้วย มีเก็บบอล
ไปลึกนะไปลึกไปลึกเลย
อืมอยู่อยู่
ลึกไว้ลึกไว้ลึกไว้อุ้ยเอาอีกแล้วโอ้โห
<laughs>
แล้วจังหวะสำคัญด้วยไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้สัตว์เอ้ย
ช่วงเห็นเห็น
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้สัตว์ฝันฝันฝันร้ายโมบายฝันร้ายคนเล่นฝันร้ายคนเล่นมือถือไอ้สัตว์
ของจริง ของจริง
โอ้โหไอ้เหี้ย กูมีอันติเด้อกูมีอันติเด้อมายังอ่ะ
เดี๋ยวมา
เฮ้ยไม่เป็นไร
ทันปะ
ไม่เข้าช่วยหน่อยสวยมาก กูฝั่งลึกเด้อครั้งเนี้ย เฮ้ยมันเอาจริงมันเอาจริงโอ้โห
<laughs>
มันเอาจริงมันเอาจริง มันมันช่วยสกรีนให้ด้วยเว้ยมันไม่ใช่แค่แบบไอ้ดี
เออยังไม่ต้องคอยกันลูกน้ำมากิอยู่อะ
เออ
โอเคสวยมาก เล่นเลย
ทิป โอ้บันไลน้อง
อู้ <sighs>
เชี่ย กูฝั่งนี้นะซันกูฝั่งนี้นะ
เอออยู่อยู่อยู่ ไม่อยู่แล้ว
อ่า กูมีอันติกูมีอันติไม่เป็นไรไม่เป็นไร ระวังล้มเด้อ
โอเค
ระวังล้มเด้อ
เก็บจุกแล้วโว้ย
อุ้ยโอ้
ทันปะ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 
กูมีอันติซัน
กูปล่อยไม่ทัน เออ
เอาดิมากี่จะไม่ให้กูอันติเหรอกูก็ปล่อยดิ <laughs> กูฝั่งนี้เด้อซันกูฝั่งลึกเด้อ กูฝั่งลึกเด้อ
โยกไปโยกมาไอ้เหี้ย
เออ
มันเจอตรงกลางจนได้อะ เมื่อกี้เราประกบกันห่าง
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
อู้ มันทับลายอ่ะไอ้เหี้ย
กูฝั่งลึกกูฝั่งลึก
อ้า
เรียบร้อยเข้า
ห่างไป
อ่า เว้ย วิ
เฮ้ยกูว่างกว่า
โอ้โห กูไม่ได้กะให้เขาปล่อยกูมีอันติไง โอ้โห
มันไม่ได้ steal แน่นอน
ผมมีอันติอ่ะ
ใจมันใจมันมา